5 เรื่องต้องพร้อมก่อนเรียนออนไลน์ 1. เตรียมตารางเรียน เรียนออนไลน์ก็เหมือนการเรียนปกตินั่นละต้องจัดสรรเวลาเรียนไว้ล่วงหน้า และเข้าเรียนตามเวลาที่กำหนด แต่ถ้ากลัวลืมก็ตั้งแจ้งเตือนในสมาร์ทโฟนไว้ หรือจะแปะตารางเรียน เขียนกระดาษโน้ตไว้ก็เรโทรดีนะ 2. เตรียมตัวทั้งกายและใจ น้องควรนอนหลับให้เป็นเวลาและเพียงพอ อย่านอนดึกจนเกินไป จงจำไว้ว่า นี่คือเปิดเทอมไม่ใช่ปิดเทอมตื่นเช้า อาบน้ำแต่งตัว ทานอาหารตามเวลาก่อนเรียน รวมถึงเตรียมน้ำดื่มหมากฝรั่ง ลูกอม ขนม ส้มตำไว้ใกล้ตัวเพื่อเป็นตัวช่วยให้ร่างกายสดชื่น หากเจ็บป่วยก็ควรรักษาให้หาย และจิตใจก็ต้องพร้อม นึกถึงสิ่งดีๆ ที่จะได้เรียนรู้ในวันนี้ ถ้าเครียดอยู่ลองค่อยๆ ผ่อนคลายตัวเองก่อนเริ่มเรียนนะครับ พี่เป็นห่วง 3. เตรียมสภาพแวดล้อม สมาธิในการเรียนเป็นสิ่งสำคัญ พยายามเลือกมุมนั่งเรียนที่เป็นส่วนตัว และแจ้งสมาชิกในบ้านให้ทราบด้วย หรือเราอาจทำป้ายติด เช่น ห้ามรบกวนกำลังเรียนออนไลน์ ระหว่างเวลานี้ถึงเวลานี้เป็นต้น และจัดที่นั่งเรียนให้เป็นกิจจลักษณะ ไม่ใช่นอนเรียนล่ะเดี๋ยวก็พากันหลับทั้งคลาส 4. เตรียมอุปกรณ์ การเรียนออนไลน์ต้องใช้เทคโนโลยีที่คน Gen Z อย่างเราคุ้นเคยอยู่แล้ว เช่นโน้ตบุ๊ก iPad แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ซึ่งต้องเตรียมชาร์จแบตให้พร้อม ที่สำคัญสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ต้องเพียงพอต่อการใช้งาน และต้องรู้ช่องทางการเรียนออนไลน์แต่ละวิชาด้วย ว่าเรียนผ่านโปรแกรมอะไร และยังต้องเตรียมสมุด ปากกา หนังสือ อุปกรณ์การเรียนเฉพาะสำหรับใช้เรียนในแต่ละครั้งไว้ล่วงหน้าด้วย 5. รู้ช่องทางการติดต่อ มอเกษตรของเรามีหน่วยงานให้บริการช่วยเหลือและสนับสนุนนิสิตในด้านการเรียนและการดำเนินชีวิต เช่น สำนักบริหารการศึกษา สถานพยาบาล กองกิจการนิสิต สำนักหอสมุด สำนักบริการคอมพิวเตอร์ เป็นต้น หากเรารู้ช่องทางการติดต่อหน่วยงานโดยตรงได้ ก็จะช่วยให้เรารับมือกับปัญหาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
และถ้าติดปัญหาอะไร ปรึกษาอาจารย์หรือรุ่นพี่ได้ด้วยนะคะ